ปาดคนคือหลายเนี่ย คนเยอะมาก นี่ถือว่ามาสายเด้อพี่น้องนี่ มาสวยแล้วพี่น้องก็เจ้าขายหมดแล้ว วัดบ่ทันแล้วเด้อพี่น้องพื้นก็ยังเป็นกระลุกคุกคากอยู่ อยู่ไสเนาะทอดกล้วย บานาน่าโอ้ยป้ายบานาน่าเขา
เจริญพรโยมทองพูน ไม่ได้เจอกันนานเลย
บรรยากาศรอบๆเด้อพี่น้อง
อ๋อวันนี้มารับไทยโยม วันนี้บ้านก็โยมป้าติ๋วนะ ก็โยมสามารถที่จะ เลือกซื้อของได้ตามอัธยาศัยนะโยมแล้วก็โยมจะ support สร้างสถานการณ์ประเรียนก็ได้ตามกำลังของคุณโยม
เข้าแถวยาวด้วยพี่น้อง กล้วยทอดพี่น้องกล้วยทอด เข้าแถวยาวเลยลูก
ไปไหนอ่ะ
ดึงให้หน่อยดึงออกให้หน่อยอยู่มือ เข้า
เข้าแถวซื้ออะไร
บานาน่า อยู่สีลองไลน์
อ๋อ Get in the line
เข้าแถวยาวไหมพี่นาง ที่ไหนเนี่ยแม่บอกป้าแล้วไม่รู้ป้ามากลับไม่กลับยังแม่วะ แม่บอกป้าว่าซื้อไปให้ตั้ง20หน่อย ไม่รู้อยู่ไหนนะตอนนี้ โน่นนั่งอยู่โน่นมั้งหรือไปแล้ว แม่เดินเอาก่อนนะ โอ้ เดี๋ยวพาไปหายาด้วยพี่น้องด้วย แล้วสิพาไปช่วงมองเจ้าขายอย่าง จะได้เบี้ยพริกพี่น้อง เบี้ยพริกกับผักซี่หอม นี่ใช่พริกอะไรเหรอคะเป็นพริกอะไรคะเนี่ย
พริก พริกกะเหรี่ยงค่ะ
พริกกะเหรี่ยง
พริกชีขาว
ชีขาว พริกชีขาวเผ็ดค่ะเม็ดสีขาวแต่เผ็ดค่ะ
อันนี้พริกขี้หนูไทยค่ะ
อ๋อขี้หนู
เอาลงยังไงคืออะไรคะ
นี่ผักตับนิ่นพร้อมพี่น้องผักตับนิ่น
ตำลึงค่ะกระถางใหญ่ก็มีจ้า
โอ้มีมะกรูดด้วย
จ้ามีมะกรูดด้วยจ้าเอามาเยอะเขาเลือกไปก่อนแล้ว เดี๋ยวนัดหน้ามีมาอีกค่ะ
มาสายพี่น้องก็เจ้าตลาดไหว้แล้วพี่น้อง <laughs> สวัสดีค่ะหลานฉันอยู่ไหนเนี่ย หลานป้าเตือนขายหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วค่ะ
อุ้ย ขายหมดแล้วสวัสดีจ้า
สวยจัง
สาวสาว สวัสดียายายยัง ไฮ สวัสดีค่ะอุ้ยมันสวัสดีซะสวยเลยนะ <laughs> สวัสดีค่ะอุ้ย
แป้งไม่มา
มาเขาเคี่ยวเอาอันบักอันนั้นอยู่เอากล้วยทอดเนี่ย แล้วป้าพานะพามาป้าพากลับบ้านแล้วเหรอนุ้ย ป้าพากลับแล้วเหรอ
หนูเห็นตอนหนูมาถึงน่าจะไปแล้ว
กลับแล้วไม่อยู่นาน
ไปแล้วไม่เห็นเดินมานะ
กลับแล้วล่ะ
มีเบอร์เดียวนี่
เห็นใครมาบ้างนุ้ยเห็นใครมาบ้าง
เห็นป้า